พูดถึงสีความเป็นมาเป็นไปของสี่แยกตลาดบายพาสนะครับ ก็จุดนี้นะครับสมัยก่อนเนี่ยจะเป็นจุดที่รกร้างว่างเปล่าทั้งสองข้างทางนะครับจะเป็นจุดที่จะมีกลุ่มวัยรุ่นไปมั่วสุมนะครับ ตอนค่ำกลางคืนนะครับ ก็ ไปมั่วสุมกินเหล้ากันอะไรกัน แล้วก็จะเป็นแล้วก็มีการแข่งรถมอเตอร์ไซค์กันครับจะเป็นจุดที่จะมีปัญหาของของของ บริเวณทางเลี่ยงเมืองนะครับ เสร็จแล้วก็ ทางแขวงทางหลวงสกลนครที่หนึ่งก็เล็งเห็นว่าเอ๊ะจุดนี้ในเมื่อมีกลุ่มวัยรุ่นไปไป มั่วสุมอยู่แถวนั้นก็อยากจะ ปรับปรุงภูมิทัศน์ให้เป็นพื้นที่ที่สวยงามจากพื้นที่รกร้างว่างเปล่า ให้เป็นพื้นที่ที่สวยงาม ก็เลยออกงบประมาณดำเนินการนะครับ จุดนี้ก็ทำเป็นสวนหย่อมนะครับ ทั้งสองข้างทางทั้งด้านซ้ายและด้านขวา ด้านขวาก็จะทำมันมีร่องน้ำเดิมธรรมชาติอยู่แล้ว ก็ดำเนินการก่ออิฐนะครับทำเป็นสะพานสะพานคล้ายๆว่า ให้มองดูว่าเป็นสะพานที่ ย้อนยุคหรือว่าสมัยเก่านะครับ แล้วก็กำลังจะปลูกกำลังปลูกต้นไม้นะครับ อีกสักประมาณสักสองสามเดือนต้นไม้ เมื่อโตขึ้นมาจะคลุมสะพานจะเป็นพื้นที่ที่สามารถถ่ายรูปนะครับ แล้วก็สะพานนี้นะครับ ช่วงอีกสักหน่อยจะเป็นช่วงรับพระราชทานปริญญาบัตรของมหาลัยราชภัฏสกลนครประมาณเดือนกันยายนนะครับ ก็จะเป็นจุดที่คิดว่าจะเป็นไฮไลท์ในการถ่ายรูปของเมืองสกลนครนะครับ ส่วนฝั่งด้านขวาเนี่ยก็เป็นทับจะเป็นปรับปรุงสวนเหมือนกันนะครับ ก็ก็จะมีประติมากรรมช้างนะครับประติมากรรมช้างไทยนะครับ เหมือนเหมือนกับที่บนโค้งปิ้งงูนะครับ เราก๊อปปี้ตัวนั้นมาตั้งไว้ที่นี่เพราะว่าตรงโค้งปิ้งงูจะเข้าถึงยากออกแบบยากนะครับ แล้วก็จะมีตัวมัสคอตมัสคอต สองตัวนะครับชี้ป้ายไปว่าชี้ป้ายไป บริเวณ ชี้ป้ายขึ้นพระตำหนักภูพานไปบริเวณโค้งปิ้งงูนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นอีกจุดจุดหนึ่งที่จะเป็นจุดไฮไลท์นะครับในการถ่ายรูปนะครับช่วงพระราชทานปริญญาบัตรของเมืองสกลนครนะครับช่วงนั้นก็จะมีคนเข้ามาหลายแสนคนนะครับของเมืองสกลนครนะครับ แล้วก็ ด้านอีกอีกบริเวณอีกต่อพื้นที่ต่อกันมาทางแขวงทางหลวงสกลนครที่หนึ่งกำลังจะปรับปรุงเป็นพื้นที่จอดรถนะครับ ให้เป็นพื้นที่จอดรถสำหรับประชาชนที่เดินทาง ผ่านไปผ่านมาของเมืองสกลนครหรือคนที่จะไป ซื้อของที่บริเวณตลาดบายพาสนะครับ สามารถมาจอดรถแล้วก็เข้าไป เที่ยวชมไปถ่ายรูปเดินดู สวนดอกไม้นะครับ เพื่อให้เป็นบรรยากาศที่ สดชื่นสวยงามในขณะที่อาจจะไปส่งภรรยาไว้ที่ตลาด สามีก็สามารถที่จะมาจอดรถแล้วก็ไป ถ่ายรูปรอ ในจุดนี้ได้ครับผมครับ
ฝากสำหรับ คนที่เข้าไปเที่ยวเรื่องขยะเรื่องอะไร
สำหรับคนที่เข้าไปเที่ยวหรือว่าเข้าไปถ่ายรูปบริเวณนี้ก็อาจจะขอ ความกรุณานะครับให้ช่วยกันรักษาความสะอาดนะครับไม่ทิ้งขยะนะครับ แล้วก็ไม่ทิ้งขยะไม่เด็ดดอกไม้นะครับที่ที่ออกดอกสวยงามนะครับก็จะให้ไว้ให้คนอื่นชื่นชม